รายการ Greenfarm Variety ช่วงฟาร์มไกด์
ร่วมสนับสนุนโดย
โซโลกุญแจสารพัดล็อกเครื่องมือสารพัดช่างและสารพัดเครื่องมือสวน
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้นะคะ จากตัวอย่างไม้กว่า สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มไม้หายาก ไม้แปลก และไม้ที่มีทั้งไม้ที่ได้มีการนำเข้ามาปลูกขยายในประเทศไทยแล้ว และไม้ที่ต้องมีการนำเข้ามาจากต่างประเทศนั้น น้องกิตดาบอกเราว่ากว่าจะมาเป็นไม้ที่มันเจริญเติบโต และมันเป็นความยากเหลือเกินค่ะ ที่เราจะต้องฟูมฟักเพื่อให้เขาเจริญเติบโตและสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ ตัวอย่างหนึ่งที่เราจะมาเปิดกันในฟาร์มไกด์นี้ก็คือ
พอดีไม้มันเพิ่งมาเมื่อวานพี่หน่อย
อืม
ครับ ก็เลยเอามาให้ดูหน่อย
อืม
คืออย่างนี้คือมาแบบว่าสภาพไม่ดีเลย
อืม
แต่ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่แบบบ้านเรายังไม่มีครับเราก็ไปควานหามาจนเจอ
อืม
จะต้องสั่งเข้ามาแบบสุ่มเสี่ยงแค่ไหนก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เป็น
อืม อืมใช่ไหม หรือไม่ใช่
อ่า Epipremnum Cebu Blue เป็น Cebu Blue ที่เป็นตัวด่าง
อีพิพิ นัมอืม อืม
ครับ บ้านเราผมยังไม่เห็น
แต่แค่เห็นลำเขาเนี่ยเชื่อว่าด่างแน่
อ่าใช่เนี่ยเนี่ยครับจะเป็นด่างขาว
นะ นะแวว แววเขาฉายตรงนี้ให้เราเห็นแล้วว่า
ครับผม
โอเค ไม่ถูกหลอก ได้ไม่กี่ลำนะ
ก็ได้มา อันนี้เป็นชิ้นสองชิ้นครับชิ้นนี้อ่าชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกัน
อ๋อสองชิ้นนะ ค่ะ แต่ตัวนี้เราต้องวัดใจว่าเราจะฟูมฟักมันยังไง
อ่า ตัวนี้ก็จะมีวิธีการทำ เราก็ต้องมาปลูกอัดน้ำยาอัดอะไรของเรา แล้วก็อบถุงอะไรมันก็มีวิธีขั้นตอนของแต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน
อืมอ่ะ ค่ะแต่เรารวบรัดพี่ไม่อยากจะให้ร่างกายมันพี่อยากจะให้อบเลยอบเลย
อืมครับผมอ่าฮะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อน ก็
อ่า
อันนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ แต่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นค่ะว่าไม้ที่สั่งเข้ามานั้นน่ะมันหินยังไง
บางที ก็ใช้เวลากว่าจะทำขึ้นมาเป็นต้นใหม่ก็อาจจะหลายเดือนหรือเป็นปีอะไรเงี้ย
ค่ะ เราจะให้ดูตัวอย่างที่
ครับ
ที่มันเติบโตแล้วอย่างข้างหลังเนี่ยอ่ะ
อ่าจริงๆอย่างต้นนี้นะครับ ชื่อ Philodendron Gloriosum หน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าเป็นไม้ที่เก็บมาจากป่ามาเพาะเลี้ยงในเนอร์เซอรี่อีกทีหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
นะครับแล้ว แล้วก็พอเพาะเลี้ยงเสร็จเขาก็จำหน่ายมาที่บ้านเรา ต้นนี้จะแตกต่างกันเลยครับ ตัวนี้จะค่อนข้างกระดูกเขาจะมีเส้นตรงกลางแล้วตรงที่แยกออกมาจะเล็ก
อืมอืมอืม
นะครับตัวนี้เป็นตัวทั่วไปบ้านเรามีจำนวนเยอะมาก
ค่ะ อืมอืม
แต่ที่ฮิตอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นประมาณหน้าตาอย่างนี้
อืมกระดูกสวยมาก
นะฮะ ก็กระดูกเขาจะเยอะขาวนะครับ
ค่ะแต่อันนี้ไม่ขาว
ถ้าตัวนี้ อ่าตัวนี้จะใบค่อนข้างสีเข้ม
ค่ะ
แล้วก็กระดูกเป็นประกายเพชรเยอะๆครับ
โอ้ออกสีพิงค์อ่ะ
แต่ความถี่ตัวนี้จะถี่กว่าตัวนี้
โอ้
เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็น
โห
mutation ที่ที่เป็น natural mutation ฮะมันก็
มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติในความผิดแผกแตกต่าง แล้วก็ให้ความโดดเด่นแต่ละตัวที่เป็นนางงามที่ไม่เหมือนกันเลย
อ่าฮะ ใช่ครับ
นะคะ อันนี้นี่ถ้าจะเจริญเติบโตจริงๆ มันจะสูงใหญ่
จะเป็นไม้ใหญ่ครับเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ที่เลื้อยกับดิน
ใบใหญ่ไหม ไม้ใบใหญ่เลยใช่ไหมไซส์ใหญ่เลย
ลำต้นเลื้อยกับดิน แต่ว่าใบเขาจะใหญ่
แต่พี่ก็ยังแอบเห็นต้นใหญ่นี่อยู่อ่ะ
ครับ
ต้นใหญ่นี่คืออะไร
อ่าตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น Plowmanii ครับ
อ๋อ
เป็นฟิโลเดนดอนโปรมานิอายตอนได้มาก็เป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนกัน
อ่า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 
ฮะ แล้วก็ปลูกจนใหญ่โตแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตัดขยายพันธุ์จนออกใบใหม่แล้ว ก็ถือว่าแข็งแรงแล้ว
อืม ท่านผู้ชมคะนี่เป็นไกด์ที่ทางกิดดาแพลนนะคะแนะนำให้เห็นว่าการปลูกเลี้ยงต้นไม้แต่ละต้นที่เขาเอ่อมีเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือมีแนวความคิดว่าวันนี้เนี่ยแหล่งพันไม้ที่รวบรวมกันอยู่ในวงการคนสะสมและก็คนปลูกเลี้ยงต้นไม้นั้นมันยังไม่จบสิ้นทำให้คนรุ่นใหม่อย่างกิดดาเขาก็พยายามไปสรรหาและเขาก็ถ่ายทอดให้เห็นถึงว่าเวลาไปสรรหาหรือนำเข้าจากฟาร์มต่างๆหรือผู้เลี้ยงต่างๆในระดับสากลนั้นเอาเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะตั้งตัวตั้งหลักได้เองนะคะต้องรู้ใจเอามาฟูมฟักให้ถูกต้องถ้าหากว่าฟูมฟักพลาดก็คือสูญเสียเงินลงทุนที่สั่งมาชัดเจนนั่นเองน้องกิดดาวันนี้พี่ได้ความรู้หลากหลายได้ตื่นตาตื่นใจกับต้นไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแบบว่าโอ้โหต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยแต่พี่ไม่มามือเปล่านี่รายการพี่ก็มีเสื้อยีนจากรายการ
ครับผม
Green Farm Variety นะ
ครับผม
เอามาเป็นที่ระลึกด้วย
ขอบคุณมากครับ
พร้อมกับเห็นปลูกกล้วยพี่ก็มีปุ๋ยสูตรสิบ สิบเจ็ด สามตัวมาให้เป็นที่ระลึกขอบคุณมากที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆวันนี้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ภารกิจเดินหน้าก้าวหน้าไปสุดๆเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคค่ะวันนี้ช่วงเวลาของรายการ Green Farm Variety ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสัปดาห์หน้าเราจะไป Insight เรื่องราวใดนั้นต้องติดตามชมกันแต่วันนี้ค่ะดิฉันก็คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะสวัสดีค่ะ